น้องทำยังไงถึงได้เยอะขนาดเนี้ย
คือไม่อยากจะบอกนะ ตอนนี้กำลังอัดอยู่
เหรอ พี่
That sounded close.
เมื่อกี้ท่านผู้ชมครับ คือเมื่อกี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะ ชื่ออะไรนะ ดอกไม้สวยจังเลยนะ คุณโอดะ วันนี้ผมจะมาสอนการทำดอกไม้ไฟให้คุณโอดะกันครับ 1 นัด
อี หนึ่งโอ้ยใจเย็นใจเย็น
2 นัด 3 นัด
สามนัด
เฮ้ยมันหมดแล้วอะ เอาไง ได้ ไม่มีปัญหา กูมีเยอะ
โอ้ยแต่
นะ เออ คุณโอดะ
ถ้าไฟอะมัน
คุณโอดะครับ
โอ้ย
คุณโอดะ
เร็วมาก เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณโอดะถึงกันนั่ง คุณโอดะ
Still with me?
คุณโอดะเป็นไร คุณโอดะฝังเข็ม
โอ
ฝัง้เข็ม
รู้สึกเลวอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยแอดมินเห็นนี้เลวอ่ะ
ใส่เพจไหน ฝังเข็ม
เออ อ๋อโอเค
ฝังเข็ม
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออ
เฮ้ยสงสารจะเซฟบ้างดิ
เอาอีกนิดนึงพี่ อีกนิดนึง
โอ้
อีกนิดนึง เอามันเริ่มหายไปแล้ว
เอาใส่หน้าเลยนะคะเลยคะ
มันเริ่มหายมันเริ่มหายแล้ว มันเริ่มหายแล้ว
เอา
รู้สึกว่าเนี่ยฮะตรงนี้นี่แบบ
เอา เอาเลยเอาแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
แค่นี้ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุยกับโจเซฟ โอ้โห แม่งเต็มเลย
โอ้โห
Sebastian,
ไม่ใช่ .a ละเซ บาสเตียน
you ever had the urge to just
ทำไมผมรู้สึกหนักหนักชอบกลยังไงไม่รู้อ่ะ
jump
ไม่หนักได้ไง
when you're in a high place
กูติดดอกไม้ให้มึงขนาดเนี้ย
เหมือนแบบว่า โอ้ย
or the subway rolls by?
มันเกินที่จะเยียวยาแล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่ โจเซฟแม่งดูตา
Imagine
คุณรู้
if you had that urge for a minute straight.
รู้ไหมทำไมผมมันหนักขนาดนี้
Then 2 minutes.
เพราะคุณแท้ๆเลยอ่ะ
You fought it off for
โอ้โห แสงสว่าง
โอ้
years now, Joseph.
รู้ไหมตอนนี้มัน สว่างจ้า
You're learning to stop it.
ขนาดไหนคุณ
You're not listening.
รู้ไหมอ่ะ
โอ้โห
I'm not worried about
โอ
มัน้แบบว่า
ย
stopping
โอ้โห แสงมันจ้า มากอะไรมันไม่รู้
I'm worried
เรื่องเลย
about not wanting to stop.
ผมมองไม่เห็นเลยเข้าใจป่ะ มันมองไม่เห็นเลยคุณเนย โอ้โห
Something wants to turn.
รู้รู้โอ้โห
โอ้
I don't know why. And I can't reason it away.
ไอ้ เหี้ย หาทั้งคลิปเลยเลย
It's deeper.
ดูเซบัสแม่งมอง
รู้ไหม รู้ไหม คุณผมพากไม่ถูกแล้วเนี่ยคุณทำอะไรกับผมเนี่ยฮะ
It's like instinct. And it's getting stronger.
คุณเล่นติดต่อไม้ไฟทั่วผมเลยอะโอ้ยสว่าง โอ้โห
สว่างจนไมเกรนขึ้น
คุณวิ่งเลยอะ แสงมันจ้ามาก
Hold on.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีเพิ่ม
เฮ้ยมันจะระเบิดป่ะพี่โอ้โหแม่งดู
เฮ้ยไม่เอาไม่ โอ้โห โอ้ย
สัตว์หา โอ้ย หา โอ้ย
มึงติดให้กูมั่งเนี่ยโอ้โห
โอ้ย โอ้ยกาม ไปหมดแล้วโอ้ยตายห่า
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะเขาแข็งแล้วนะ คุณทำอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
คือผมไม่รู้พี่ผม ไม่รู้ผมเมา
ไหวแล้ว เดี๋ยวลองทำกับคิดแมนมั่งเดี๋ยว
โอ้ดูมันโอ้โห
ลองทำกับคิดแมนมั่ง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเล่นมั่งเดี๋ยวเล่นมั่ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ท้องแทบแข็งอ่ะไม่แข็งแล้วโอ้โห
ดู ดูดูครับ
พอแล้วท่านผู้ชมผมไปก่อนละสัตว์เดียวครับ
คุณทำอะไรกับ
เยี่ยมหาพอ ผมไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้ว
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
พี่แอนไปแล้วครับ โอ้